ก็น้อยลงไปขนาดใหญ่ก็น้อยลงไป ให้อบทเล็กๆนี่ให้ที่เขามีงบประมาณน้อยๆเนี่ยคือให้ได้งบประมาณมากแต่ขนาดเล็กนี่นะเขาไม่สามารถที่จะดูแลตัวเองด้วยแค่งบพัฒนาของเขานี่ก็แค่ไม่กี่แสนแต่ละปีแต่ละปีนี่ ดูแลตรงนี้ได้ไหมครับเพราะโครงการส่งโครงการเล็กๆเนี่ย บอกว่าไม่รับพิจารณา ฝากไปบอกด้วยครับเนี่ยคณะกรรมการที่กำลังพิจารณาเมื่อวานนี้ ขนาดใหญ่มันกระตุ้นเศรษฐกิจได้ขนาดเล็กมันก็กระตุ้นได้ ดังนั้นวันนี้ก็ต้องมีอารมณ์นิดนึงนะครับเพราะว่า พี่น้องประชาชน
กระถางตรงนี้ได้ อยากได้อะไรอย่างเงี้ย เขากระทำแล้วกระทำอีก เราก็ยังไม่มีอะไรเลยที่จะไปบอกไปร้อง นะเราจำเป็นที่จะต้องร้องสื่อต้องขออภัยด้วยนะเพราะปัจจุบันนี้รัฐบาลเองกำลังแก้ปัญหาเรื่องเกี่ยวกับเรื่องชายเขมร เรื่องการปรับครม.แล้วยังต้องมีรับปัญหาตรงนี้แต่ปัญหาตรงนี้มันจำเป็นนะครับพี่น้องครับมันจำเป็น และทุกรัฐบาลนะครับไม่เคยเชิญสมาคมเนี่ยเข้าไปพูดไปคุยเราได้ยื่นเรื่องเสนอเรื่องไปทำหนังสือไป แต่ท่านก็ไม่เห็นความสำคัญเมื่อไม่เห็นความสำคัญก็ไม่เป็นไรครับตอนนี้ความรู้สึกของท้องถิ่นเขาต้องการบอกว่านายกสมาคม เอาสักทีไหม รถตู้76จังหวัด คนละคันไปที่ทำเนียบรัฐบาลไปถามเขาสิว่าเขายังเห็นความสำคัญของท้องถิ่นไหม นี่คือความรู้สึกของท้องถิ่นนะครับ แต่ผมเองในฐานะเป็นหัวหน้าทีมเนี่ยก็บอกเดี๋ยวเย็นใจเย็นคราวที่แล้ววันที่4 เมษาจะไปแล้วแต่เกิดเรื่องเกี่ยวกับเรื่องแผ่นดินไหวเกี่ยวเรื่องไออาคารสตง.ก็เบรกไว้ก่อนนะฮะแต่ตอนนี้มันอยู่ในช่วงกำลัง180 วันเนี่ยนะสองก็รัฐบาลเขาก็ มีเรื่องเยอะแยะ จะเอาสักทีไหมแต่ตอนนี้บางทีนะ ก่อนที่จะ เลือกตั้งนี่นะอาจจะ ไปพบกับรัฐบาลนะสัก10,000 คนนะที่ทำเนียบครับ ท้องถิ่นพร้อมนะ เพื่ออยากจะฟังกับรัฐบาลชัดๆว่าคุณจะเอาอะไรหรือคุณจะกระทำอย่างนี้อยากจะอุดหนุนรัฐอุดหนุนก็อุดหนุนไป นะ พวกใครพวกมันอย่างนี้เหรอ มันไม่ใช่ นะครับฝากไปยังรัฐบาลด้วยก็แล้วกันครับขอบคุณครับ เอมีอะไรไหม
มีเยอะอยู่